ออกกำลังกายแบบไหนถึงจะมีหุ่นดี โอ้โหคำถามนี้ยอดฮิตมากเลยนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างกว้างนะ แต่ผมขอมาตอบแคบๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะมีหุ่นดี ชนิดที่เรียกว่าดีจริงๆ มีความเป๊ะ มีความปัง มีกล้ามเนื้อ มีซิกแพค มีร่องหรืออะไรแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ การทำ weight training เท่านั้นที่จะตอบโจทย์สิ่งนี้ และไม่ใช่แค่ทำ weight training แบบชนิดที่เรียกว่าเบาๆ มันต้องหนักอยู่ใน way ที่มันมากเพียงพอที่จะทำให้เรามีหุ่นปังได้ และที่สำคัญก็คือเราต้องทำทุกส่วนด้วย จัดตารางมาเลยครับ กล้ามเนื้อเรามีส่วนไหนบ้าง ส่วนอกอะวางไว้วันหนึ่ง ส่วนหลังวางไว้วันหนึ่ง ส่วนไหล่วางไว้วันหนึ่ง แขนทั้งหน้าแขนหลังแขนวางไว้อีกวันหนึ่ง ขาวางไว้อีกวันหนึ่งนะครับ ส่วนหน้าท้องสามารถที่จะทำควบคู่กับทุกส่วนได้ อันนี้คือตารางของผมนะ แล้วก็พอทำ weight training เสร็จปั๊บก็มาทำ cardio ต่อเพื่อเป็นการดึงไขมันที่มันสะสมอยู่ในร่างกายออกมาใช้เพิ่ม และมันก็จะทำให้เราสามารถคุมอาหารได้เห็นผลและง่ายมากขึ้นนั่นเองละครับ นี่แหละครับมันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ พอเราไปคิดว่าเรื่องการออกกำลังกายแล้วทำแบบไหนก็แบบไปทำผิดไปทำมั่ว แล้วก็แบบว่าอาจจะเน้นไปทาง cardio อย่างเดียวหุ่นมันก็เลยไม่ปังสักที เพราะฉะนั้นแล้วนอกจากสิ่งที่ผมพูดผมแนะนำเลยนะ คุณลองไปดูได้เลยครับ อย่างเช่นไอดอลที่คุณชอบ ดารานายแบบนางแบบหรือใครเนี่ยผมบอกเลยนะ ไม่มีใครไม่ทำ weight เลยนะครับ ผมกล้าการันตีเลยเพราะฉะนั้นแล้วหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณได้เลือกการออกกำลังกายที่ตอบโจทย์และไปมีหุ่นเป๊ะหุ่นปังด้วยกันนะครับ